แต่งกายเป็นรจนาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อติตาพรเพชรศรีแต่งกายเป็นนางเงือกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาสินดำ แต่งกายเป็นนางยักษ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเมตาสิรัตนราม ชื่อเล่นชื่อเบนเทนครับ แต่งตัวเป็นชีเปลือยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนรวัฒน์นุราครับ ชื่อเล่นชื่อภูกันครับ แต่งตัวเป็นฤาษีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนันทนันท์ ชื่อเล่นชื่อเพชรครับ แต่งตัวเป็นแก้วหน้าม้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิชางอมณีแก้ว ชื่อเล่นชื่อไตเติ้ลครับ แต่งตัวเป็นแก้วหน้าม้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุนัทปัตตา แต่งตัวเป็นสุตราพรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิโยยอดราช ชื่อเล่นชื่อแซมแต่งตัวเป็นน้องป่าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุประดิษฐ์ชูมาชื่อเล่นชื่อออสครับ แต่งเป็นฤาษีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ
ผมชื่อนางสาวครับ
กองเชียร์ข้างนอก
ชื่อเล่นชื่อมังกรครับ เราก็เป็นอ้อป่าครับ
อ่ะกองเชียร์ข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะกองเชียร์
อ่านะคะ
อ่ะมานั่งให้เรียบร้อยค่ะ เกมอ่ามามาค่ะ
สัมภาษณ์ไหมคุณครูจิราภาคะสัมภาษณ์ไหมสัมภาษณ์ผู้เข้าประกวดไหมอ่านะคะ วันนี้เล็งเจ้าเงาะไว้หรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังนะคะ เจ้าเงาะเยอะนะวันนี้กะว่าจะเสี่ยงพวงมาลัยให้กับคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้นะคะทำไมถึงแต่งเป็นรจนาคะวันนี้
ที่จริงแล้วจะเป็นจะแต่งเป็นนางเงือกแต่ว่าก็แต่งเป็นรจนาค่ะ เพราะว่ามีนางเงือกแล้ว
อ๋อ มีนางเงือกเยอะแล้วนะคะ อ่า โอเคค่ะ อ่า นางเงือกติตาพร โอ้วันนี้นะคะ เป็นนางเงือกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Recycle Reuse ครบเลยนะ เป็นนางเงือกที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ใครเป็นคนออกแบบชุดนี้คะ
หนูสองคนเอเชียค่ะ
หนูสองคนเอเชียช่วยกัน หนูเยี่ยมมาก หนูเย็บเองด้วยเหรอคะ
ไม่ค่ะ แม่ของเอเชียทำให้
อ๋อ แม่ของเอเชียนะคะ โอเค เยี่ยมมากค่ะ หนูคิดว่าวันนี้หนูเป็นนางเงือกที่สวยไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่มั่นใจ เอาล่ะเอเชีย หนูแต่งออกแบบชุดนางเงือกให้เขาแล้วหนูยอมเป็นนางยักษ์ เพราะอะไรคะ
เพราะหนูมีชุดอยู่แล้ว
อ๋อ เพราะหนูหนูมีชุดอยู่แล้วนะคะ เอาวันนี้หนูใส่เกาะอกมามีอกไหมคะ ไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะคะ อ่าโอเคค่ะท่านชีเปลือยวันนี้เปลือยจริงๆไหมคะเปลือยกายหรือเปลือยใจวันนี้
เปลือยใจครับ
อ๋อเปลือยใจนะคะถ้าเปลือยกายมันน่ากลัวเนาะนะคะ อ๋อมีปืนด้วยอยากจะทำอะไรกับปืนไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อพกมาเฉยๆ
ใช่ครับ ใครไม่อยากให้ผมชนะจะจะโดนยิงครับ
โอ้กรรมการระวังตัวด้วยนะคะกรรมการต้องระวังตัวด้วยพิธีกรไม่เกี่ยวนะลูกนะ โอเคค่ะเอาท่านฤาษี ฤาษีเรื่องอะไรคะเรื่องอภัยพระอภัยมณีหรือเรื่องสังทองคะ
อภัยมณีครับ
พระอภัยมณีนะคะลงทุนเยอะไหมคะสำหรับชุดนี้
ไม่ครับ
ไม่นะคะใครเป็นคนทำให้คะเนี่ย
เพื่อนครับ
เพื่อนเพื่อนอีกแล้วนะคะโอ้เก่งมากเลยนะคะช่วยกันจะเป็นลมหรือยังคะ
ไม่ครับ
ไม่สักอย่างหนึ่งนะคะ อ๋ออยากอะไรนะคะ
จะตายแล้ว
จะตายอยู่แล้วไม่เป็นลมแต่จะตายอยู่แล้วกับชุดนะคะเอาว่าไงคะนางแก้วหน้าม้าเราใช้อวัยวะของเราให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอออันนี้ยืมชุดคุณทวดมาเหรอคะ โอ้ชุดของทวดนะคะ โอ้เก่งมากค่ะ อ๋ออันนี้เป็นแก้วหน้าม้าอีกเวอร์ชันนึงเมื่อกี้เป็นมโนราอยู่
ใช่ครับ
อ๋อใช่ครับทำไมไม่ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
โอเคนะคะใครออกแบบชุดนี้คะ
แม่ครับ
แม่ไม่ใส่ฟันด้วยเหรอคะ อีโต้ไปไหนคะวันนี้
ลืมแล้วครับ
อ๋อลืมลืมว่า <coughs> ลืมว่าแก้วหน้าม้าต้องมีอีโต้ด้วยไหนลองเต้นหน่อยสิคะเต้นเต้นแก้วหน้าม้าสักรอบหนึ่ง อ่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเป็นสุสาครที่น่ารักมากเลยนะคะวันนี้นะคะอ่าถือว่าไม่เยอะไม่เยอะแต่ภาพรวมดูดีทำไมถึงแต่งเป็นสุสาครคะ
เพราะชอบในตัวละครนี้ครับ
ในตัวละครนี้มันชอบตรงไหน
ชอบตรงที่มีม้านิลมังกรครับ
อ๋อชอบตรงที่มีม้านิลมังกรนะคะโอเคค่ะ สวัสดีครับ อันนี้เงาะป่าเงาะป่าแล้วทำไมต้องมีตะกร้าตังด้วย
ไว้ขอเงินครับ
อ๋อ อ๋อไว้ขอเงินใช่ไหมคะแต่งเงาะป่าไว้ขอเงินวันนี้เจอรจนาสวยๆเจอรจนาในสเปคบ้างหรือยังคะ ยังนะคะเก่งมากเลยแซมจากที่แซมไม่เคยกล้าแสดงออกวันนี้เก่งสุดยอดเลยนะคะขอชื่นชมสวัสดีค่ะท่านฤาษี อ่าเป็นไงคะวันนี้แต่งชุดนี้
สบายดี
สบายดีนะคะที่รำมโนราน่าเครียดจังเลยมโนรา นะคะ ชอบนะคะกับชุดนี้เป็นฤาษีเรื่องอะไรคะ
พระอภัยมณีครับ
พระอภัยมณีนะคะช่วยดูแลสุสาครด้วยทำไมถึงแต่งชุดนี้คะ
เพราะปีก่อนไม่ได้แต่งครับ
อ๋อเพราะปีก่อนไม่ได้แต่งปีนี้ก็เลยขอจัดเต็มนะคะอ้าวสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้ว เงาะ เงาะจ๋าพูดภาษาคนรู้เรื่องไหม กูไม่กลับบ้านแล้วเพราะว่าไม่รู้เรื่อง ไหนดอกชบา ไหนดอกชบาไม่มีหรอ ไม่มีนะ อ่าโอเค ขอบคุณนะคะผู้เข้าประกวดทุกท่านอ่ะ ขอบใจคะ อันนี้พระเอกเรื่องจำเลยรักหรือเปล่าเป็นคนละเรื่องไม่ใช่วรรณคดีไทย นะพระเอกเรื่องจำเลยรักอ้าวขอเชิญเปิดเพลงให้ผู้เข้าประกวดเดินโชว์ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงชั้นสองนักเรียนเดินตาม